คุณเคยรู้สึกไหมคะว่า คุณพยายามแล้ว คุณพยายามอย่างหนัก แต่ทำไมคุณถึงยังไม่รวยสักที คุณตั้งเป้าหมายแล้ว คุณวางแผนแล้ว คุณลงมือทำแล้ว แต่ผลลัพธ์ก็กลับสวนทาง คุณเห็นคนบางคนเขาประสบความสำเร็จเร็วเหลือเกิน แต่ตัวคุณกลับรู้สึกว่าชีวิตยังวนอยู่ที่เดิม เหมือนหนูติดจันเหมือนยังอยู่ในวนอยู่ในอ่างหรือเดินอยู่ในวงกลมที่ไม่ไปไหนสักที คุณกำลังจะทำทุกอย่างที่ถูกต้อง คุณอาจจะคิดว่าคุณอยากจะรวย แต่ว่าในความเป็นจริงแล้ว ความเชื่อของคุณมันอาจจะยังไม่เชื่อว่าคุณจะรวยได้ค่ะ เพราะลึกๆแล้ว คนเราจะมีสิ่งหนึ่งที่เรียกว่าจิตใต้สำนึก สมองของเรากับจิตใต้สำนึกมันทำงานร่วมกันอยู่ หากคุณปากคุณบอกว่าคุณอยากรวย แต่ถ้าสมองหรือจิตใต้สำนึกของคุณมันยังไม่เชื่อ มันจะมีความกลัวซ่อนอยู่ ไม่ว่าจะเป็นกลัวการเปลี่ยนแปลง ปากของคุณบอกว่าอยากมีเงินอยากมีเงิน แต่ความเชื่อเก่าๆที่อยู่ในจิตใต้สำนึกของคุณ จะสะกดคุณให้คุณไม่เชื่อว่าคุณจะมีเงินเยอะๆได้ และวันนี้ค่ะ ครูเก๋จะมาพูดถึงเรื่องนี้ 10 ความเชื่อที่ถ้าเกิดว่าคุณยังไม่รวยอาจจะเป็นเพราะสมองของคุณยังเชื่อแบบนี้อยู่ก็ได้นะคะ วันนี้เราไม่ได้กำลังจะบอกว่าตรงไหนถูกตรงไหนผิด แต่เราจะค่อยๆพาคุณลึกลงไปในจิตใจของคุณเอง ให้คุณได้เห็นตัวเองในกระจกบานใหม่ พร้อมกับแนวทางในการเปลี่ยนแปลงความคิด เปลี่ยนแปลงสมอง เพื่อเปลี่ยนชีวิตของคุณค่ะ เพราะความร่ำรวยไม่ได้เริ่มจากเงิน แต่มันเริ่มจากความคิดที่ถูกต้อง และแน่นอนถ้าคุณฟังจบ คุณจะได้ในเส้นทางชีวิตใหม่ของคุณไปตลอดกาล คุณยังมีความเชื่อไหมคะ ว่าเงินคือสิ่งชั่วร้าย หรือบางคนก็คิดว่าเงินคือความโลภ บางคนก็รังเกียจคนรวย ถ้าคุณโตมาในครอบครัวที่สอนคุณว่า อย่ารักเงินมากมันไม่ดีหรอก หรือคุณอาจจะเคยได้ยินคำว่า คนรวยเห็นแก่ตัว คุณก็จะฝังความเชื่อนั้น เชื่อว่าเงินคือสิ่งไม่ดี แม้ว่าคุณจะอยากรวย แต่จิตใต้สำนึกของคุณมันจะต่อต้านค่ะ เพราะมันคือการคิดว่าหากเรารวย มันก็จะเป็นเรื่องที่ไม่ดี ครูเก๋เองก็เคยมีความเชื่อแบบนี้ และพยายามค้นหาอยู่นานว่าทำไมถึงเชื่อแบบนั้น ปรากฏว่าพบว่าที่ตัวเองเชื่อแบบนั้น เพราะชอบดูละครหลังข่าวค่ะ คุณสังเกตไหมล่ะคะ เวลาที่คนไหนเป็นคนรวย ก็มักจะใช้เงินในทางที่ผิด อย่างเช่น พระเอกหรือนางเอกอาจจะขับรถชนคนตาย แล้วพ่อแม่ที่ร่ำรวยก็จะใช้เงินในการฟาดหัวของคนจนทำให้ลูกของตัวเองผ่านพ้นเรื่องนั้นไปได้ด้วยดี หรือบางคนพระเอกนางเอกอาจจะเป็นคนดี แต่ก็จะมีพี่ชายที่โกงที่รวยแล้วก็ใช้เงินไปในทางที่ผิด ทุกสิ่งทุกอย่างละครมันตอกย้ำให้เราเชื่อว่าคนรวยมักจะเป็นคนไม่ดีอยู่เสมอ และนั่นแหละค่ะ ลองพูดกับตัวเองใหม่ ลองเปลี่ยนความคิดของคุณใหม่ เลิกเชื่อความเชื่อในละคร แล้วก็คิดว่าเงินคือพลังงานที่คุณสร้างคุณค่าให้กับโลกได้ ลองนึกภาพใหม่ นึกภาพของคุณในตอนที่คุณใช้เงิน ได้เงินมาช่วยเหลือครอบครัว ได้เงินบริจาค ได้ให้ทุนการศึกษา ได้ช่วยผู้ยากไร้ แล้วคุณจะรู้ว่าความจริงแล้วการมีเงินมากๆ เป็นเรื่องที่ดีค่ะ ตัวอย่างนะคะ มีผู้ชายคนหนึ่งเขาทำงานหนักมา 20 ปี ทำแค่ไหนขยันแทบตาย เขาก็ไม่เคยรวยเลยค่ะ จนกระทั่งวันหนึ่งเขานั่งสมาธิ เขาถามตัวเองว่าทำไมเขาถึงยังไม่รวย แล้วเขาก็พยายามนึกถึงตอนที่เขายังเป็นเด็ก แม่ของเขาเคยพูดว่า คนมีเงินน่ากลัวนะลูก นั่นเองเป็นสิ่งที่มันฝังรากลึกในความเชื่อของเขา มันเลยทำให้เขาไม่กล้าที่จะรวยค่ะ แล้วคุณล่ะคะ ลองนึกดูว่ามีจิตใต้สำนึกหรือมีความเชื่ออะไรของคุณ ที่ฝังรากลึกเกี่ยวกับความเข้าใจผิดเรื่องเงิน หรือว่าเรื่องความรวยในวัยเด็กของคุณหรือเปล่าคะ คุณกลัวว่าถ้าคุณรวยคุณอาจจะโดนเกลียด หลายคนกลัวว่าจะมีความโดดเด่น กลัวว่าจะถูกนินทา กลัวว่าถ้ามีเงินมากๆจะถูกเพื่อนหมั่นไส้ หรือบางคนก็กลัวว่าจะโดนมิจฉาชีพหลอกหรือจะโดนของเงิน จึงไม่กล้าโต ไม่กล้าเด่น ไม่กล้าที่จะมีมากมาย และจิตใต้สำนึกก็จะพาคุณไปอยู่ในจุดที่ปลอดภัย นั่นหมายความว่าจุดที่ไม่มีเงิน เพราะคุณคิดว่าถ้ามีเงินจะโดดเด่นและจะโดนโกง เห็นหรือยังล่ะคะว่า คุณสามารถสร้างรายได้ได้ คุณสามารถรวยได้ โดยที่คุณก็ยังคงเป็นที่รักของคนอื่นได้ คุณต้องเปลี่ยนความเชื่อนี้ เคยมีเรื่องราวของผู้หญิงคนหนึ่ง เขาเปิดร้านค้าออนไลน์ ขายดีมาก แต่อยู่ๆ เธอก็หยุดที่จะโฆษณา เพราะแม่ของเธอพูดว่า ระวังนะลูกเดี๋ยวคนจะอิจฉา เดี๋ยวเขาก็จะมาเล่นของใส่หลอกเขาเห็นว่าครอบครัวของเรารวย เพียงเท่านั้นความกลัวก็ดึงเธอให้กลับคืนมาสู่คนธรรมดา แล้วเธอก็เลิกโปรโมทร้าน อยู่ดีๆ ก็ไม่ทำให้ตัวเองขายของดีซะงั้น จากคนที่กำลังจะร่ำรวยก็กลับไปมีฐานะปานกลางเท่าเดิม นี่เป็นเพราะความเชื่อที่จำกัดของเธอเองนั้นค่ะ และแน่นอนค่ะ ความจริงข้อที่ 3 คุณมีภาพจำว่าคนรวยมักจะเหนื่อย คนรวยมักจะไม่มีเวลา ในหนังในละครหรือในชีวิตจริง คุณอาจจะเห็นว่าคนรวยทำงานหนัก คนรวยพักผ่อนน้อย คนรวยเครียดเยอะ สมองก็เลยจดจำว่าการมีเงินจะทำให้เหนื่อย ดังนั้นจิตใต้สำนึกของคุณก็จะปกป้องคุณ ด้วยการที่ไม่ทำให้คุณรวยค่ะ เพราะจิตใต้สำนึกจะเชื่อว่า หากคุณรวย คุณจะเหนื่อยและคุณจะเป็นทุกข์ ดังนั้นปลดปล่อยความเชื่อนี้ซะ แล้วก็บอกกับตัวเองใหม่ว่า ฉันสามารถรวยได้ และฉันจะรวยอย่างมีความสุขและใช้ชีวิตได้อย่างสมดุล เคยมีเรื่องเล่าผู้ชายคนหนึ่งเขาลาออกจากงาน เพียงเพราะว่าเขาอยากมีชีวิตอิสระ แต่ธุรกิจของเขาไม่โตเลยค่ะ เพราะว่าเขามักจะปฏิเสธโอกาสใหม่ๆ เขากลัวว่าถ้าเกิดว่าเขาทำธุรกิจร่ำรวย เขาก็จะเหนื่อยเหมือนตอนที่เขาทำงานประจำ สรุปว่าลาออกจากงานเพื่อมาทำธุรกิจ แต่ก็ไม่กล้าที่จะทำธุรกิจให้เติบโต เพราะว่ากลัวว่าจะรวย หากรวยแล้วก็จะเหนื่อย เห็นไหมคะ มันเป็นการที่คุณจะต้องเปลี่ยนแปลงความคิด ซึ่งความคิดเหล่านี้มันฝังรากลึก จนบางคนต่อต้านความรวย ต่อต้านเงิน แล้วในที่สุดตัวเองก็กลับไปย่ำอยู่ที่จุดเดิมค่ะ ความจริงข้อที่ 4 คุณไม่กล้าที่จะตั้งเป้าหมายใหญ่เกินไป หลายคนกลัวความฝัน หลายคนกลัวความล้มเหลว ต่อให้คุณมีความฝันมากแค่ไหน แต่คุณก็กลัวที่จะฝันใหญ่ เพราะว่าถ้ามันล้มเหลวขึ้นมา คุณจะรู้สึกว่าคุณผิดหวัง ชีวิตของคุณจะพัง แต่ว่าคุณยังไม่เคยได้ตั้งเป้าหมายเลย กลัวไปก่อนทั้งนั้น บางคนก็บอกกับตัวเองว่าไม่เป็นไรหรอก ขอแค่ได้อยู่พออยู่พอกินก็พอแล้ว ทั้งๆที่ในลึกๆ คุณไม่รู้หรอกว่าความคิดที่คุณบอกว่าอยู่แค่นี้ก็พอแล้ว มันเป็นการปิดกั้นศักยภาพของตัวเอง จิตใต้สำนึกของคุณจะทำงานตามภาพที่คุณวาดไว้ ถ้าคุณไม่กล้าวาดภาพที่ใหญ่ มันก็จะไม่พาคุณไปไกลกว่านั้นค่ะ วิธีการแก้ไข เปลี่ยนความคิดของคุณใหม่ซะ บอกกับตัวเองว่าฉันคู่ควรกับชีวิตที่ยิ่งใหญ่ และฉันมีอิสรภาพทางการเงินได้ ถ้าไม่งั้นชีวิตของคุณจะเป็นเหมือนผู้ชายคนนี้ค่ะ ผู้ชายที่ฝันอยากจะมีธุรกิจเป็นของตัวเองระดับประเทศ แต่สิ่งที่เขากลัวนั่นคือเขากลัวความล้มเหลว ดังนั้นเขาก็เลยเลือกที่จะเปิดร้านเล็กๆ ขายของปลีกทั่วไป ร้านเขาขายดีมากๆ แต่เขาก็ไม่เคยมีความคิดที่จะขยายให้มันใหญ่โตเลย เพราะเขาไม่เคยกล้าที่จะวางเป้าหมายให้มันใหญ่ขึ้น สรุปก็ได้ใช้ชีวิตแบบพออยู่พอกินตามที่ความคิดเขาคิดเอาไว้นั่นแหละค่ะ และความจริงข้อที่ 5 คุณมีปัญหากับการเป็นผู้รับ บางคนถนัดกับการเป็นผู้ให้ แต่ไม่ถนัดกับการเป็นผู้รับ เมื่อมีคนมาให้เงิน เมื่อมีคนมาช่วยเหลือ เมื่อมีคนมาชมเชย ก็มักจะตอบกลับไปว่า ไม่ต้องหรอก ไม่เป็นไรหรอก แล้วก็ปฏิเสธ ไม่ยอมรับในสิ่งเหล่านั้นค่ะ และนี่เป็นสัญญาณว่าจิตใต้สำนึกของคุณ ได้ปฏิเสธความมั่งคั่ง เหตุผลเพราะคุณไม่กล้ารับ การที่คุณไม่เปิดรับพลังงานของความร่ำรวย มันก็จะไม่ทำให้คุณรวยค่ะ วิธีการแก้นะคะ ให้บอกกับตัวเองว่า ฉันเปิดรับทุกความมั่งคั่ง ฉันเป็นทั้งผู้ให้และผู้รับที่ยอดเยี่ยม ฉันเปิดรับโอกาสที่ดีในชีวิตด้วยหัวใจที่กตัญญู เปลี่ยนความคิดของคุณซะก่อน ไม่งั้นแล้วก็ คุณจะเป็นเหมือนผู้หญิงคนนี้ค่ะ หญิงสาวคนหนึ่งที่ทำงานเก่งมากๆ แต่เงินเดือนน้อยมาก เธอก็ไม่กล้าที่จะต่อรอง ไม่กล้าขอขึ้นเงินเดือน เพราะรู้สึกว่าแค่นี้ก็พอแล้ว ทั้งที่ความสามารถของเธอมันคู่ควรกับเงินจำนวนที่มากกว่านั้นซะอีก คุณอย่าเป็นแบบนั้นเป็นอันขาดนะคะ จงเลือกที่จะรับเงินตามศักยภาพของคุณ ความจริงข้อที่ 6 คุณไม่เคารพเงิน คนที่ไม่รวยเพราะมักมีพฤติกรรมที่แสดงว่าไม่ให้เกียรติเงิน อย่างเช่น ใช้เงินโดยที่ไม่คิด ใช้เงินโดยไม่วางแผน หรือว่าเกลียดการจดบัญชีรายรับรายจ่าย ซึ่งสิ่งเหล่านี้มันสื่อให้รู้ว่าคุณไม่ได้มีความละเอียดรอบคอบในการใช้เงินเอาซะเลย จิตใต้สำนึกของคุณจะไม่พาคุณไปหาอะไรที่คุณดูแคลน ถ้าคุณยังคิดว่าเงินเป็นสิ่งยุ่งยาก เป็นสิ่งสกปรก หรือไม่ก็ไม่น่ารักกับเงิน สมองของคุณก็จะปฏิเสธเงินแบบอัตโนมัติไปเลยค่ะ ดังนั้นวิธีการคือคุณต้องเปลี่ยนใหม่ บอกกับตัวเองว่าฉันรักและดูแลเงินของฉันอย่างรู้คุณค่า ไม่งั้นแล้วก็คุณจะเป็นเหมือนผู้ชายคนนี้ ผู้ชายคนหนึ่งหาเงินเก่งมากๆ แต่เขาก็ไม่มีเงินเก็บเลยนะคะ เพราะทุกครั้งที่เขาได้เงินมา เขาจะใช้เงินออกไปทันทีค่ะ เหมือนเขากลัวว่าเงินจะอยู่กับเขานานเกินไป มีเท่าไหร่ก็ใช้จนหมด คุณเป็นแบบนี้หรือเปล่า ลองสังเกตตัวเองดูนะคะ เวลาที่คุณได้รับเงินอะไรมาฟลุกๆ คุณจะรีบใช้เงินตัวนั้นให้หมดไปหรือเปล่า รีบไปซื้อของที่อยากได้ รีบไปฉลองด้วยการเข้ากินอาหารฟุ่มเฟือย รีบใช้เลี้ยงเพื่อนจัดปาร์ตี้ เพื่อให้เงินนั้นมันหมดไป ถ้าคุณมีนิสัยแบบนี้ แปลว่าคุณอยู่ในข้อนี้แหละค่ะ อยู่ในความจริงข้อที่ 6 ที่คุณไม่เคารพเงิน ความจริงข้อที่ 7 คุณเปรียบเทียบตัวเองกับคนอื่นเสมอ การเปรียบเทียบทำให้คุณรู้สึกว่าคุณยังไม่พอตลอดเวลา เมื่อคุณรู้สึกไม่พอ คุณจะดึงดูดความขาดแคลนเข้ามาในชีวิต จิตใต้สำนึกจะสั่งให้คุณทำทุกอย่างด้วยแรงผลักดัน ไม่ใช่แรงดึงดูด ทำให้เหนื่อยง่าย ทำให้ท้อง่าย มองอะไรก็ไม่เคยเห็นคุณค่าในตัวเอง ดังนั้นนะคะ วิธีการเปลี่ยนใหม่ บอกไปเลยว่าฉันแข่งขันกับตัวเองได้ แต่ฉันจะไม่เปรียบเทียบตัวฉันกับใคร เปรียบเทียบตัวเองกับคุณในเมื่อวานก็พอค่ะ วันนี้ถ้าคุณดีขึ้นกว่าเมื่อวาน นั่นแปลว่าชื่นชมตัวเองได้เลย แต่ไม่ต้องไปเปรียบกับคนอื่นนะคะ เราไม่มีทางมีชีวิตเหมือนคนอื่นได้ ดังนั้นรู้คุณค่าในตัวเองก็พอแล้ว เพราะคนที่เอาแต่ไปเปรียบเทียบตัวเองกับคนอื่น เห็นเพื่อนซื้อรถใหม่ เห็นเพื่อนมีกระเป๋าแบรนด์เนม เห็นเพื่อนมีชีวิตที่ดีขึ้น คุณจะรู้สึกด้อยค่าตัวเองทันที ดังนั้นอยากมีชีวิตเหมือนเขา คุณก็จะใช้จ่ายเกินตัว คุณก็จะกู้หนี้ยืมสิน คุณก็จะทำทุกทางเพื่อซื้อความสุข แต่สุดท้ายคุณเองนั่นแหละค่ะ ที่จะล่มจมซะเอง หนี้สินรุงรัง แล้วก็หาความสุขที่แท้จริงไม่ได้เลย ความจริงข้อที่ 8 คุณไม่ได้ให้คุณค่ากับเวลา คนรวยเขารู้ว่าเวลาเป็นทรัพย์สินที่มีค่ามากที่สุด แต่หลายคนใช้เวลาไปกับสิ่งที่ไม่ก่อให้เกิดคุณค่า อย่างเช่นนอนดูซีรีส์ นั่งเมาท์มอยไปทั้งวัน จัดปาร์ตี้ หรือไม่ก็ทำในสิ่งที่ทำให้วันเวลาผ่านพ้นไป โดยที่ไม่เกิดประโยชน์หรือคุณค่าอะไรเลย วิธีการแก้ไข บอกกับตัวเองใหม่ว่าเวลาทุกนาทีเป็นเวลาที่มีคุณค่า คุณจะใช้มันเพื่อสร้างชีวิตในฝันของคุณตั้งแต่วันนี้ เพราะไม่เช่นนั้นคุณจะเป็นเหมือนผู้ชายคนนี้ค่ะ ผู้ชายคนหนึ่งที่เขาอยากรวยมาก แต่เขาใช้ชีวิตหลังเลิกงานของเขา ใช้เวลาหลายชั่วโมงหลังเลิกงาน ในการไปปาร์ตี้ ไปเที่ยวกับเพื่อน หรือไม่บางวันที่ไม่ได้ออกไปไหน ก็จะเอาเวลานั้นมาดูข่าว ดูซีรีส์ไถฟีดโซเชียล จนเวลาผ่านไปหลายปี ชีวิตเขาก็ยังเหมือนเดิม เพราะเขาไม่เคยที่จะใช้เวลานั้นในการพัฒนาตนเอง ไม่เคยที่จะเรียนรู้ ไม่เคยที่จะสร้างโอกาส หรือไม่เคยที่จะพัฒนาทักษะใด ๆ เลย หวังว่าคุณจะไม่ใช่คนนั้นนะคะ ความจริงข้อที่ 9 คุณกลัวการเปลี่ยนแปลง จิตใต้สำนึกของมนุษย์ชอบความคุ้นเคยค่ะ ชอบที่จะอยู่ใน comfort zone แล้วก็เกลียดความไม่แน่นอน ความรวยคือการที่คุณกล้าที่จะออกจากจุดเดิม ถ้าคุณกลัวการเปลี่ยนแปลง คุณจะไม่มีโอกาสได้เจอในสิ่งใหม่ ๆ ถ้าคุณอยากได้ชีวิตใหม่ คุณต้องทำอะไรที่แตกต่างจากเดิมค่ะ ดังนั้นบอกกับตัวเองว่า ฉันยินดีต้อนรับการเปลี่ยนแปลง เพราะการเปลี่ยนแปลงมันจะนำพาชีวิตของฉันให้เจริญขึ้น ดีขึ้น ดังนั้นนะคะ ลองเปลี่ยนตัวเองดูค่ะ มีผู้หญิงคนหนึ่งมีโอกาสได้ย้ายงาน จากที่เคยมีรายได้สูงถึง 3 เท่า แต่เธอปฏิเสธ เพราะเธอกลัวว่าถ้าเธอย้ายงานไปเธอต้องปรับตัวใหม่ ถึงจะมีรายได้เพิ่มขึ้น แต่การปรับตัวกับเพื่อนร่วมงานมันไม่ปลอดภัย กว่าเธอจะเข้ากับคนอื่นได้มันเป็นเรื่องที่ยาก เธอเลยยอมรับที่จะใช้ชีวิตแบบเดิม รายได้เท่าเดิม แล้วก็ไม่พัฒนาตนเอง สุดท้ายเธอก็ใช้ชีวิตอยู่แบบเดิมๆ จนปัจจุบันนี้ หวังว่าคนคนนั้นจะไม่ใช่คุณนะคะ และความจริงข้อที่ 10 คุณยังไม่เชื่อว่าคุณคู่ควรกับชีวิตที่ดี นี่คือรากฐานที่ลึกที่สุดของการไม่รวยของคุณค่ะ ต่อให้คุณทำทุกอย่าง ถ้าลึกๆแล้วคุณยังรู้สึกว่า คุณยังดีไม่พอ คุณยังไม่คู่ควร สมองของคุณก็จะทำลายทุกโอกาสที่เข้ามา โดยที่คุณเองไม่รู้ตัวด้วยนะคะ ดังนั้นบอกกับตัวเองใหม่ เชื่อในศักยภาพของตัวเอง บอกกับตัวเองว่าคุณเก่งกว่าที่คุณคิด คุณคู่ควรกับทุกความสำเร็จ คุณอนุญาตให้ตัวคุณเองมั่งคั่งร่ำรวย และใช้ชีวิตอย่างมีความสุข อย่าเป็นเหมือนผู้ชายคนหนึ่งที่ได้รับเลือกให้เป็นหัวหน้า แล้วได้ควบคุมโปรเจกต์งานใหม่ๆ แต่เขากลับถอนตัวค่ะ เพราะเขาบอกว่าถ้าเขาทำมันจะต้องล้มเหลวแน่ๆ เขาไม่เชื่อว่าเขาเก่งพอ และเขาก็กลัว สุดท้ายหัวหน้าก็เลือกคนใหม่ และคนคนนั้นก็ทำได้สำเร็จ ส่วนตัวเขาเองก็เป็นลูกน้องต๊อกต๋อยอยู่เหมือนเดิม ทั้งๆที่ถ้าเขาทำโปรเจกต์นั้นสำเร็จ ตัวเขาเองอาจจะเป็นคนที่เป็นหัวหน้าคน มีหน้าที่การงานที่ดี มีคนนับหน้าถือตา แล้วก็มีอิสรภาพในชีวิต มีอิสรภาพทางการเงิน แต่เขาก็เลือกที่จะไม่คว้าโอกาสนั้นไว้ค่ะ แล้วคุณล่ะคะ ตอนนี้จิตใต้สำนึกของคุณเป็นพวงมาลัยชีวิตของคุณเหมือนกันกับคนที่ครูเก๋ยกตัวอย่างมา ถ้าคุณหันมันไปในทางไหน มันก็จะหันไปในทางนั้น ไม่ว่าคุณจะตั้งใจหรือไม่ตั้งใจก็ตาม ดังนั้นวันนี้คุณเลือกได้นะคะ ว่าคุณต้องการจะมีชีวิตแบบไหน ชีวิตที่ดึงคุณไว้ไม่ให้คุณรวย หรือคุณต้องการมีชีวิตที่จะเปลี่ยนแปลงตัวเอง เริ่มต้นใหม่ บอกตัวเองใหม่ วางภาพในหัวใหม่ แล้วก็การกระทำของคุณมันจะเปลี่ยน เมื่อการกระทำของคุณเปลี่ยน ผลลัพธ์มันก็จะเปลี่ยนค่ะ แล้วคุณรู้ไหมมันจะเปลี่ยนแบบน่าอัศจรรย์ โดยที่คุณเองก็คาดไม่ถึง ยังไงคุณลองดูนะคะ ว่าจิตใต้สำนึกของคุณ คุณจะเริ่มเปลี่ยนมันตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไป และถ้าคุณชื่นชอบเนื้อหาแบบนี้ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามช่อง podcast ครูเก๋สเตชันไว้ ครูเก๋จะให้คุณพัฒนาตนเองเป็นคนใหม่ในเวอร์ชั่นที่ดีที่สุดไปพร้อมๆกันค่ะ ถ้าใครมีข้อคอมเมนต์อะไรพิมพ์เอาไว้ใต้คลิปได้เช่นเคยนะคะ สวัสดีค่ะ